ผมว่าสิเอาปลาดุกลงอีกอยู่
อ๋อครับเพิ่นเลี้ยงปลานิล
เออ
ปลานิลหมัน
ปลานิลหมันกับ
ปลานิลหมันครับยังไง
ทับทิมปลาทับทิม
ปลาทับทิมแล้วพื้นที่เพิ่นมีพื้นที่จักไร่อ้ายนี่บริเวณ
9 ไร่ครับ
เท่าไหร่เกาะ
9 ไร่
9 ไร่อู้พูดนะครับพูดนะคักแท้มีระบบน้ำโซลาร์เซลล์
ครับมีไฟฟ้านำสองอย่าง
ระบบ ไฟฟ้าน้ำห้องน้ำกับเพิ่นงามๆโอ้เพิ่นได้ฟังเพิ่นครับเดี๋ยวจะพาไปชมครับบรรยากาศพื้นที่เพิ่น9 ไร่แล้วเพิ่นจัดพื้นที่แล้วงามๆน้ำก็ใสปิ้งเลยเออ
น้ำคือน้ำทะเลนี่ออกออกบ่อแม่
เออ เข้าท่าเว้ยเออเดี๋ยวไปคุยกันครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชน แล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพ
กระท่อมก็มีเด้อครับเด้อ
เออนี่เดี๋ยว
ผมปลูก55 ต้น
ไอ้กาวนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อนี้มาชมบรรยากาศพื้นที่อ้ายมีจักไร่นี่
9 ไร่ครับ
เป็นของลูกสาว
ของลูกสาวครับ
แล้ววันนี้ก็เป็นคนดูแลในพื้นที่
ครับดูแลครับ
มีเฮ็ดหยังในเฮาอยู่นี่
ผมเฮ็ดหมดซุอย่างครับอยู่นี่ปลูกต้นไม้ดูแลเลี้ยงปลาปลูกข้าว
เออปลาเฮาที่เฮาเลี้ยงเฮาเลี้ยงปลายังไง
ปลานิลหมันกับปลาทับทิมทองครับ
ปลาเอาลงหลายปานใดในสารปลามาผมเเอาลงหลายปานใด
ปลานิลก็ประมาณ1,500
ปลานิลนะ
ครับปลาทับทิมก็ประมาณ1,500นี่แหละครับ
หมายถึงเอารวม
รวมใส่กันเลย
ระบบน้ำเฮาเป็นยังไง
ดีครับ
ใสปิ้งเลย
ดีจักหน่อยน้ำคลองก็มาครับระบบน้ำในน้ำนี่เต็มคลองเลยครับ
บ่
น้ำคลองก็มาผมใส่โซลาร์ไอ้ใส่โซลาร์เซลล์
เออ
เอาลงหันเลยครับ
โอ้
บ่เกี่ยวกับน้ำคลองครับ
การให้อาหารปลาเฮาเป็นไง
ดีครับตั้งแต่เช้ามันเอา
ตอนเช้าตอนแลงบ่
เช้ากับแลงครับ
เฮาให้หลายปานใดต่อมื้อ 3,000 ตัวนี่
ผมให้สองถ้วยถ้วยไอ้หัวอาหารนั่นนะ
เลี้ยงอ๋อเลี้ยงแบบธรรมชาติไป
ธรรมชาติปล่อยไป
เบิ่งพื้นที่เพิ่นน่ะงามคักไอ้
เที่ยวผมก็หาปวก
บ่หาปวกมาใส่กิน
ปวกซับให้มันเมื่อใดว่างๆผมก็หาปวกมาให้เสริมไปอีกนะ
ครับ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 
มันก็จะไงเร็วโตเร็ว
มีแนวคิดจังไดว่านี่พื้นที่เฮานี่เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังตามความคิดเพิ่น
ลูกว่าสิเฮ็ดร้านพวกร้านกาแฟพวกขาย
ลูกสาว อ๋อ
เปิดร้านเสริมสวยนำเนี่ยนะครับอยู่นี่ครับ
พื้นที่เก่าที่เฮาถมขึ้นมานี่หลายปานใดอ้าย
หมดก็บ้างเกือบ200,000เลยครับ
นี่บ่ถ้าถมพื้นที่ต้องงบหลายเด้นี่เนาะ
ครับ ครับ ครับ
ผู้ใดเพิ่นพื้นที่งามๆครับ ก็คือเลี้ยงปลานิลปลาทับทิมจักเดือนแล้วอ้ายเลี้ยงนี่
มันแต่มันพอเดือนนะครับ ผมเอาลงมา
อ๋อเฮาซื้อมาตัวละเท่าไหร่
ตัวละ3 บาทครับ
เออ
เดี๋ยวนี้ใหญ่เร็วนะครับผมเอาเพิ่มปวกนะครับ
บ่
ผมหาปวกว่ากระซับให้มัน
อ้ายหาอ้ายกะวนเนี่ยเอาปวกมาให้มันกินเสริม
อาหารเสริมไป
มันก็ตัวใหญ่เร็วแล้วเนาะ
ใหญ่เร็ว
น้ำใสมีเทคนิคเฮ็ดน้ำใสว่าจังไดเฮ็ดจังไดมันออกบ่
มันออกมาจังสีเองครับ
โอ้โหมึงน้ำมันงามเลยว่ามึงใกล้ๆอ้าย
ผมจะหยังมา มันก็ขึ้นมาจังซี่ของมันเอง
ป๊าด น้ำเบิ่งนะครับ ครับ เบิ่งพุ้นน่ะ น้ำใส น้ำลึกบ่อ้ายนี่
4 เมตรครับ
4 เมตร มันบ่มีปัญหากับการเลี้ยงปลานิล
บ่มีหรอกครับ
ก็คือรู้สึกว่ามันตายบ่
ยังมื้อก็เห็นมันตายอยู่
เพราะว่าน้ำมันอยากลึกเด้ แม่นบ่ ระบบน้ำ
ปลาเพิ่งซื้อมาก็สิตายนำแน่ อ๋อ ครับ นั่นน่ะ โอ้ย เห็นบ่น่ะ
อ๋อ
มันเริ่มใหญ่เห็นบ่น่ะ
อ๋อ มันกำลังใหญ่
ครับ
ก็คือเดือนหนึ่งแล้ว แสดงว่าอ้ายก็ดูดน้ำขึ้นมานี่จากนี้เลยตอนนี้
นี่ครับ นี่ทางนี่ นี่เขาปล่อยลงอย่างเดียวครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เขาบ่ใส่แล้ว เขาเปิดลงสาเลย
โอ้ หมายถึงว่าบ่ได้ดูดจากสระ
บ่ครับ
เขาก็ดูดจากบ่อบาดาลบาดาล
บาดาล ครับ
อ๋อ เป็นบาดาล เอ้า
น้ำ
อันนี้อีหยังตัวนี้คือคักตัวนี้ ห้องน้ำ
ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่งครับ
เดี๋ยวอ้ายเบิ่งนี่ก็ได้นี่ เบิ่ง อันห้องน้ำอ้ายนี่ คือมีความคิดจังได เฮ็ดจังได
อันนี้ลูกสาวได้ไอเดีย
ไอเดียมา โอ้ย เป็น มีลิขสิทธิ์บ่ <laughs> งามอีหลีครับ โอ้ เอาอ้ายเราสิเปิดให้เบิ่งครับ งบประมาณเบิดหลายปานใดอ้ายเฮ็ดนี่
เกือบตก 200,000 กว่าแล้ว
บ่ แต่ห้องน้ำนี่
ห้องน้ำนี่ประมาณเท่าไหร่เนาะ ผมก็ลืมแล้ว
บ่ แต่ว่าเฮ็ดเอาท่อตัวนี้เนาะอุ้ย
ครับ
เบิ่ง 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 เบิ่ง
ปากท่อ
เออ ปากท่อ เพิ่นตัดปากท่อ
ครับ
เบิ่ง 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 ชมมา เอา เดี๋ยวชมกัน ครับ นี่ อ่านครับ
นี่ไฟทั้งเทิงนำ
โอ้ย เบิ่ง เบิ่งบรรยากาศครับ เพิ่นเฮ็ดดีดี อ่าน เบิ่งนำกันครับพี่น้อง โอ้
เป็นห้องส้วม ห้องถ่ายอย่างเดียว ตัวนี้ห้องอาบอย่างเดียว
เออ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำอย่างเดียว ครับ เบิ่ง ให้เบิ่งอ้าย เปิดให้เบิ่งนะ
ครับ
โอ้ มีเครื่องทำน้ำอุ่น
ครับ
เป็นห้องอาบน้ำ
ครับ
แบบนี่ครับ เฮ็ดแบบเดียว เพิ่นก็เอาเหล็กเส้นได้เนาะ เฮ็ดเนาะ
ครับ เหล็กเส้นมาเฮ็ด
เออ เข้าท่าเว้ย
ไอเดียเฮาคิดเอง
ผมว่างบประมาณก็สิบ่เบิดหลายปานใดดอกเนาะ
ครับ
มันก็เป็นบรรยากาศดีๆ
ครับ
ท่อรุ่นใหญ่ รุ่น 2 เมตรผมว่านี่ ก็เมตรกว่า เมตรครึ่ง
120
โอ้ เมตร ก็คือออกแบบตามนี้ เบิ่งครับ เบิ่ง เพิ่นไอ้ เออ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งนี่ เพิ่นเฮ็ดห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องส้วม
ข้างหน้าผมปลูกหญ้า
บ่
ไอ้พวกหญ้าสนามฟุตบอลนะครับนี่
เออ กำลังปลูกหญ้าใส่
มันจึงเขียว
สุดยอด สุดยอด
ปลูกต้นหยัง
บ่
ครับ
ก็คือปลูกบริเวณอ้อมนี่ เฮาก็ปลูก
แม่นหมดครับ ต้นบักบวบ บักกล้วย แม่นหมดนะหมด
เออ โอ้
ดอกไม้ พาผมพาย่างไปเบิ่ง
ก็บักพร้าวนี่ก็จะโดนแล้วนี่เนาะ
โดนแล้วครับเนี่ย มันของเก่าดอกเนี่ย
เออ เพิ่น บัดนี้พื้นที่ตรงนี้อ้ายก็เอาเข้าลง
เอาเข้าลงครับ
น้ำน่ะมันบ่อึดอยู่แล้วเนาะ
น้ำมันบ่ขาดครับ น้ำคลองบ่มาผมก็ใส่ตัวนี้
เออ
น้ำตัวนี้มันเหลือเลยครับ
เห็นว่าต้นทุนการถมที่นี่ประมาณ 200,000
ครับ
รวมค่าใช้จ่ายพวก
เฮ็ด รวมหมดเลยครับ
ห้องน้ำห้องหยังนี่
ครับ แม่น
ตีไปห้องน้ำห้องไหน เรื่องโซลาร์เซลล์หยังสิแม่นบ่
ครับ ครับ แม่น
โอ้
รวมทีเดียว
นั่นห้องน้ำเพิ่นครับ เพิ่นงามแต่บัดนี้พื้นที่เพิ่นก็เลี้ยงปลา ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาอิหยังเกาะ
นี่ทับทิม
ทับทิม
นี่
ลงไปเบิด ผมว่าปลาอย่างอื่นก็บืนมาลง
นี่ครับ ปลาเข็ง ปลาค่อผมก็เห็นอยู่
เพิ่นครับ พื้นที่เงางามแต่อ้ายเรา อ้ายกาวนเราอยู่บ้านฝั่งแดงบ่อ้าย
ครับผม
ตำบลพังโคนนี่
อยู่หมู่ 7 ครับ
เออ อ้ายก็เป็นคนดูแลไว้ ฝากไว้ลูกสาว
ครับ
เออ มาเบิ่งอันนี้บัดนี้ พี่ เบิ่งบรรยากาศเพิ่นก็กว้างครับ อันนี้คือเป็นโซลาร์เซลล์
ครับ
โอ้
ไฟฟ้านั่น
อ๋อ ระบบโซลาร์เซลล์เด้นั่น เพราะว่าโซลาร์เซลล์นี่หลายปานใดอ้ายเขาเจ้าลง
32,000 ครับ
หมายถึงว่า 32,000 นี่เขาเจ้ารวมติดตั้งรวมหยังเบิดเลย
ครับผม
เป็นโซลาร์เซลล์ที่เฮาใช้งานอีหยังในนี่แถวนี้
ใช้แต่ปั๊มน้ำอย่างเดียวครับ
อ๋อ ตัวปั๊มน้ำ
ครับ
อันนี้ก็
มันจั่งบ่ได้เปลืองไฟ มันจั่งบ่ เฮาเปิดอยู่หมดมื้อหมดคืนก็ได้
โอ้ มันก็สิทำงานไประบบไฟเด้จ้ะ
ครับ
ไฟฟ้ารอบ
ไอ้นี่ต้องมีแสงอาทิตย์นะครับ จั่ง
ระบบไฟฟ้าตัวอันนี้ก็เฮาก็ใช้ไฟเข้ามาใน
ไฟธรรมดาเฮาเนี่ยครับ
อ๋อ ใช้ธรรมดา
ต่อไว้แต่คุณหมอก็อยู่พุ้น
เออ กระต๊อบน้อยนี่คืองามแท้ อ้ายซื้อมาหลายปานใดนี่
นี่ 8,500 ครับ
บ่ เอ้า ไทบ้านเฮาเฮ็ดบ่
พันหน้าครับ
โอ้ เขามาส่ง นี่เอาเบิ่งนำบรรยากาศ อันนี้เฮือนน้อยเพิ่นคัก แต่ 8,500
อันนี้นั่งกินพวก
เออ ดิ้ง
เออ
เข้าท่าเว้ย
มีผู้สาวอยู่
เพิ่งซื้อมาบ่อ้ายนี่
เพิ่งซื้อมานะครับนี่ เพิ่งมาส่ง
8,500
ครับ
โอ้ เบิ่งอันนะ เบิ่งอันบรรยากาศ
นี่มันตบแต่งเลยเด้อ
นี่คือเป็นจุดเริ่มต้นของการกำลังเฮาสิเฮ็ดว่า
ครับ
เฮาสิเฮ็ดอันธุรกิจอีหยังสักอย่างหนึ่งแต่ว่าเฮาต้องเตรียมไว้เนาะ
ครับ เตรียมไว้ เนาะ ก็มีร้านมีนั่งก็กินกาแฟ
อันนี้ซื้อจัก 10 หลังเนาะเฮาเลี้ยงกันใส่หลาย
ครับ
ครับ งามเลย เออ ถึงเขาจะซื้อมา
ครับ เพิ่งแต่ซื้อมา คอยเฮ็ดไปนี่แหละครับ
เออ เฮ็ดไปเนาะ เออ คัก เป็นแนวทาง เพราะว่าอนาคตนี่เรื่องการความเป็นอยู่ เฮามาอยู่บ้านเฮาสบายใจ ครับ เฮ็ดงานเฮ็ดหลายอย่างเนาะ
ครับ
แล้วก็เฮ็ดธุรกิจหนึ่งสักอย่าง จับธุรกิจปลูกเลี้ยงปลา โอ้ย
หมากถั่ว บรรยากาศดี บักแตง บักเออนะผม
บ่
ปลูกวัด เออ มาเลาะเบิ่งก็ได้นะ
เออ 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 เออ
ชมไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
มันก็ไร่บ่ได้เบิ่งหน่อยๆเด้
หมายถึงว่าเฮาก็ปลูกต้นไม้ต้นไร่
ครับ
บักฮุ่ง
บักฮุ่งนี่กระท่อมมีหมดพี่
เออ ได้การ ได้การ เออ
ใครอยากมาซิมกระท่อมก็มา เออ บ่ผิดกฎหมาย
เออ สุดยอด สุดยอด ปลูกบักถั่ว
บักถั่วก็มีครับ บักเขือเครือ บักเลน เออ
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 เออ นั่น ปลูก
ผมไปขอเขามาได้ มันเหน็บไปซื้อ
เออ งาม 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 ดอกไม้ก็งาม
ดอกไม้ผมก็มึงดู
เออ
นี่เห็นไหม ต้นเดียวประมาณ 40 ดอก
บ่ ต้นหนึ่งนะ
ต้นเดียวนะครับเนี่ย
น่ะ นั่นแหละ เฮ็ดเอง มันขึ้นได้งาม
จังไดล่ะ
ดูแลไปเนาะ
ครับ
เบิ่งบรรยากาศเพิ่นครับพี่ พู้น
ดอก บักถั่ว เบิ่งดอก
ต้นทานตะวันก็งามงาม เออ ก็คือเตรียมตัวไว้ให้ลูกสาว
ครับ ทางนี้ทางเข้า ทางก็ทางเข้า
มีทางเข้าสองทาง
ครับ
เฮาก็เฮ็ดจังซี่
ครับ
ตีไว้ส่ำนี้ก็ถมที่นำนี่ 200,000
ครับ มึงในหัวแต่ถมมัน
เอาอ้าย อันเรื่องการเฮ็ดจังซี่เฮานี่ ความคิดที่เพิ่นอยากเฮ็ดนี่ก็คือเฮาอนาคตแม่นบ่
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้เฮาก็
ถ้าลูกสาวอยากขึ้นมากับแม่เขาขึ้นมา
เพิ่นจะมาอยู่บ้าน
ครับ เขาให้พ่อเฮ็ดท่า
เออ อ้ายกะวนดูแลท่า
ครับ
หมายถึงว่าธุรกิจเฮาก็มาอยู่บ้าน มาอยู่นี่ ปลูกข้าวนำ น้ำ ระบบน้ำบ้านเฮาบ่มีปัญหาอยู่แล้วแม่นบ่
ครับ ครับ
เพิ่นน่ะ เพิ่นพื้นที่ครับ เพิ่นก็เตรียมตัวไว้ให้ลูกสาว
ว่าสิปล่อยปลาฮอดนี่
เออ
นี่น้ำมันน่ะ
หน้าเขา
จังไงเร็ว
แม่น เอาปลานิลใส่อ้าย
ครับ แม่น
ปลานิลตัวละบาทนี่ ถิ่มลงไปเลย
ผมว่าสิใหญ่กว่าสาอยู่
ให้มันอยู่แบบธรรมชาติ ครับ ใหญ่กว่าเด้
ครับ
เพราะว่ามันได้กินพวกอาหารที่เป็น
แม่น
น้ำนี่ ปลูกข้าวไว้พร้อม ตามความคิด
ออกแล้ว เห็นบ่
อันนี้ อ๋อ นี่มันข้าวนี่มันออกแล้ว
ออกแล้ว อันนี้หว่านก่อนอันนี้
เออ เพิ่นบรรยากาศเฮือนน้อย
ตัวนี้มันข้าวดอ ตัวนี้มันข้าวใหญ่เฮานะ
ตามความคิดของลูกสาวที่เพิ่นอยากเฮ็ดอยู่นี่ซุมื้อนี้ เพิ่นมีแนวคิดที่อยากเฮ็ดแล้วก็อยากทำ
ครับ
อ้ายกาวนนี่รู้สึกจังได๋ ตามความคิดเจ้าของ
ดีครับ ลูกคิดได้จังซี่ คิดว่าดีอะ อยู่กรุงเทพฯมันก็โดนแล้วนะครับ ก็
ครับ ครับ ครับ
หาเฮ็ดจังซี่ละดีแล้ว อยู่บ้านเฮาก็เอาหนีมาหมด เอาเงินหาเฮาดู
เฮามาอยู่บ้านเฮาสบายใจ
บรรยากาศก็ได้แล้วครับ ทางรถ
เออ หมายถึงว่าเฮาปลูกข้าว
ครับ
ปลูกข้าวไว้ถ้ากิน ส่ำนี้อยู่ได้แล้ว
ครับ ทางใต้ก็แม่นหมดเด้อครับน่ะ
บ่ ข้างล่างมันก็แม่นของเจ้าของ <laughs> รู้ว่าดีแล้วหลาย
ครับ อันนี้เขาเซาเขาเฮ็ด เขาเซาเฮ็ด
โอ้ ห้องน้ำอิหยังเพิ่นก็จัดรูปแบบดี เตรียมตัวไว้คักแท้นะ เป็นกำลังใจให้ทั้งครอบครัวเลยฝากถึง
ครับ
ผมขอบคุณลูกสาวเพิ่นอยู่กรุงเทพฯนำ
ครับ
ให้หาเงินเก่งๆให้พ่อ
ครับ ครับ
พ่อสิเฮ็ดดูแลให้ อันนี้ให้เห็นบรรยากาศว่านี่คุณพ่อดูแลอยู่ เออ บรรยากาศดีๆ เดี๋ยวจังแชร์ให้เพิ่นเบิ่ง
ครับ ครับ
ช่อง วันนี้ครับ ได้เห็นบรรยากาศ ไอ้กาวน เอาขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆ ครับ สุดยอด
ครับ
ครับ วันนี้มาชมบรรยากาศเนี่ยครับ ที่เป็นแนวทางไอเดียของการทำธุรกิจสักอย่างหนึ่ง เราต้องเตรียมตัว เตรียมพื้นที่เนาะอ้ายเนาะ
ครับ เตรียมพื้นที่
เตรียมพื้นที่ไว้เพื่อที่จะเฮ็ดธุรกิจหยังก็ได้
ให้มันสวยงามนะครับ ขึ้นมาเป็นดอกไม้ นี่เขาหมด
โอ้ย เพิ่นปลูกข้าง
ทานตะวัน
ฝั่งนี่ก็ฝั่งขอบเนี่ยปลูกทานตะวัน
ครับ
ปลูกทานตะวัน
ทางนี้ก็แม่นครับ มันกำลังขึ้นตอนนี้
ว่ามันขึ้นมามันก็งามเด้อเนาะ
งาม เป็นสีเหลืองหมด คืออย่างสีเลยครับ เนี่ย
เห็นไงครับ เห็นปะ บรรยากาศดีๆ เอาเป็นกำลังใจให้สุดยอด ครับ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดมาชมบรรยากาศการเตรียมตัวทำธุรกิจสักอย่างหนึ่ง มีพื้นที่ถมที่เลี้ยงปลานิลปลาทับทิม 3,000 ตัวในบ่อ และน้ำใสปิ้งเลย สุดยอดครับ วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะที่กำลังคิดอยากจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างก็ให้ร่ำรวย <laughs> สุดยอดเลย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่จากทางช่องครับ สุดยอดครับ สวัสดีครับ